คำถามแรกนะครับ มาจากแลบปูซางนะครับ ถามว่า ที พี พี เอ รายงานเป็น positive กับ negative ได้ไหมครับ อาจารย์ ได้ยินครับอาจารย์
เออไม่ไม่ไม่ควรนะฮะเพราะว่าเอ่อ test พวกนี้ถึงแม้เป็น specific test ก็ตามนะฮะแต่ในกระบวนการการตรวจเนี่ยเราเราใช้เป็นลำดับขั้นตอนการตรวจ เพราะฉะนั้นดูถามว่าแปลความหมายไปว่าเป็น positive หรือ negative เนี่ย มันจะมันจะแปลผลผิดไปว่า ตรวจด้วย test นั้น test เดียวแล้วให้ผล positive หรือ negative เลย นะครับ อันนี้มันจะจะขัดแย้งนิดนึงก็คือว่าเวลาเราไปดูใน leaflet ของคู่มือของการใช้งานเนี่ยเขามักจะใช้คำว่า positive หรือ negative นะครับ แต่ว่าในกรณีของของเราเนี่ยพอเรามาทำเป็นอัลกอริทึมเนี่ย ถามว่า test แต่ละ test เนี่ย ควรจะ report ว่าเกิดปฏิกิริยาหรือไม่เกิดปฏิกิริยาคือ non reactive หรือ reactive ต่อใดเมื่อเมื่อจบกระบวนการแล้วกระบวนการตรวจทั้งหมดแล้วเนี่ย ให้ถึงจะสุดท้ายแล้วเราจะมาแปลผลว่าเป็น positive หรือ negative นะครับ อันนี้ใช้ผิดกันเยอะนะครับ ใช้ผิดกันเยอะ ในส่วนของ อี คิว เอ sample เหมือนกัน อี คิว เอ sample เวลาเราทำมาเนี่ยถามว่าไปลงแต่ละ test เป็นบวกบวกบวกเนี่ยก็จะจะสื่อความหมายผิดไปได้นะครับก็แนะนำให้ใช้คำว่า reactive กับ non reactive ครับ นะครับ
ครับอาจารย์แล้วก็มีคำถามที่สองนะครับ กรณีที่ตรวจ Treponemal reactive ครับ อาร์ พี อาร์ non reactive ที พี เอช เอ non reactive สรุปว่าติดเชื้อไหมครับ
เอ่อนี้น่าจะเป็นผล positive น่าจะเป็นผล false positive ซึ่งอาจจะเกิดได้จากสาเหตุอื่นๆนะครับ คือปกติแล้วการใช้ test ที่ที่เรียงลำดับกันเนี่ย เอ่อเราเรียกเป็นเป็นเป็นอัลกอริทึมเนี่ยเรามักจะเริ่มต้นด้วย test ที่มีความไวสูง คล้ายๆกันใน เอช ไอ วี นะครับ คือมีความไวสูงสุด ซึ่งซึ่งการตรวจในใน test แรกที่มีความไวสูงสุดเนี่ยมันจะมีโอกาสเจอ สอง กรณีก็คือกรณีหนึ่งคือบวกจริง true positive อีกอันหนึงคือ false false positive นะครับ false positive เพราะว่าถ้าเราไปดูในแง่ของการคำนวณ ค่า พี พี วี ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้พูดนะฮะถ้าไปสอนใน เอช ไอ วี จะพูด จะเห็นว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ยสมมุติว่า สมมุติว่า อัตรา prevalence ของคนไข้เนี่ยมีสัก ห้าเปอร์เซ็นต์มีสัก ห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเราตรวจคนไข้ หนึ่งร้อย คนเนี่ยมี ห้า คนที่เป็นแต่ว่าอีก เก้าสิบห้า คนไม่เป็นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาปกติเขาอาจจะเป็นโรคอื่น ๆ ได้ หรือมี condition อื่น ๆ ได้ แต่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นซิฟิลิสนั้นพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะอะไร ที่จะให้เกิด biological false positive ต่อต่อ test ที่เราตรวจได้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่องปกติเลย บางทีเราไปเจอน้ำยาบางตัวระบุว่า sensitivity หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ specificity หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ จริง ๆ แล้วเป็นไปไม่ได้นะฮะที่ว่า test ร้อยกับสเปคร้อยเนี่ย อันนั้นเป็นการทำทำในในในกลุ่มตัวอย่างจำนวนหนึ่งเพื่อแล้วมันได้ผลออกมาอย่างนั้น เขาก็จะมักจะ report เป็นร้อยร้อย แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย test อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมันเนี่ยถ้า sens สูง specificity มันจะลดต่ำลง นะมันจะลดต่ำลง เพราะฉะนั้น มันก็จะมีโอกาสในการตรวจต่างๆเนี่ย เราก็จะเจอมีโอกาสเจอที่ผลเป็น false positive ได้ ซึ่งเกิดได้เกิดได้หลายกรณีมากเลยนะครับ อย่างในกรณีที่ โควิดที่เมื่อกี้ผม mention ไปนะฮะเราก็จะเจอได้นะครับ แต่ว่ามันเป็น rare case นะมีไม่เยอะนะอาจจะอาจจะต่อต่อ test อะไรก็แล้วแต่หรือทั้งทั้ง non treponemal กับ treponemal test นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราให้ผล negative ออกมาแล้ว หรือสรุปออกมาแล้วเนี่ยถ้าสงสัยสงสัย ก็ รอตรวจซ้ำอีกที สองถึงสี่ สัปดาห์ อันนี้เป็นปกตินะฮะ เหมือนกับใน เอช ไอ วี ให้ผล negative ออกมา แต่ถ้ามีประวัติหรือว่ายังสงสัยอยู่สรุปไม่ได้แน่นอน เราก็ต้องตรวจใหม่ทั้งในกรณีที่เป็น negative หรือ positive ก็ตามนะฮะ ใน เอช ไอ วี เนี่ย positive ก่อนให้ยาเราก็ต้องตรวจซ้ำใหม่ เช่นเดียวกันกับโรคอื่นนะฮะแต่ว่าให้ผล negative ถ้าเราสงสัยมีประวัติความเสี่ยงหรือว่ามี evidence อื่นๆ ก็ให้ตรวจซ้ำใหม่อีกทีหนึ่ง สองถึงสี่ สัปดาห์ อันนี้เป็นปกติ เพราะว่าอะไรทำไมถึง สองถึงสี่ สัปดาห์ เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย มัน เวลาที่จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อแอนติเจนอะไรก็แล้วแต่นะกินเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นการที่เว้น สอง สัปดาห์นี้คือรอโอกาสให้แอนติบอดีมันขึ้น นะครับรอโอกาสให้แอนติบอดีมันขึ้น อันนี้เวลาที่เราไปตรวจดูเนี่ย เราไปตรวจดู แอนติเจนต่างๆ อย่างที่อาจารย์เรียนไป ผม ชี้แจงไปแล้วว่าแอนติเจนเนี่ยมันหนีไม่พ้น สาม ตัวเนี่ย ที พี สิบเจ็ด ที พี สิบ สิบ สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วถ้า test ที่ที่หนึ่งบวก reactive นะ test ที่สอง non reactive non reactive ก็คือ non treponemal อันนี้เป็นการตรวจคนละหลักการ แต่ test ที่สามมันควรจะบวกนะควรจะบวก มันถึงจะเป็นการช่วยยืนยันได้ นะครับ
ครับ จากโรงพยาบาลบางพลีนะครับ อาจารย์ขอคำยืนยันซ้ำอีกรอบนะครับ ว่า สรุปว่าเราไม่สามารถใช้ Rapid ที พี Antibody Test ที่มีคุณภาพในการ confirm หลังจาก อาร์ พี อาร์ Reactive ใช่หรือไม่ครับ
คือผมไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยการใช้ test ที่เป็น test อื่น ๆมาเนี่ยมามา confirm test แรกเนี่ย อันแรกก่อนทำไมเราแนะแนะนำให้ใช้ แนะนำให้ใช้อะไรล่ะ ตรวจด้วยเครื่องนะฮะสำหรับโรงพยาบาลที่ทำได้เพราะมีความไวสูง ความจำเพาะก็สูง แต่ว่า test ที่สองเนี่ยถ้าเราใช้ ที พี เอส เอ ได้มันก็ดี เพราะว่า ที พี เอส เอ นี่ผ่านการพิสูจน์มา ห้าหกสิบ ปีแล้ว ส่วนส่วนลักษณะของ rapid test เนี่ยการที่จะเอามาใช้ confirm ได้เนี่ยจริง ๆ แล้วถามว่ามันมีมี study ยืนยันไหมในในบ้านเรายังไม่มียังไม่ผมยังไม่เห็น paper นะครับ แต่โดยหลักการแล้วก็คือว่าถามว่าใช้อะไร ใช้ test ที่มี specific ที่สูง โดยหลักการเราสามารถจะใช้ยืนยันได้ แต่ครั้นี้บ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีการประเมินโดยโดยโดยกฎหมายหรือกฎกระทรวงบังคับเหมือนกับชุดตรวจอะไรล่ะ ชุดตรวจไอเขาเรียกอะไร เหมือนกับชุดตรวจ เอช ไอ วี กับโควิดอย่างเงี้ยมันมีกฎหมายยืนยันว่า sens ต้องเท่าไหร่สเปคเท่าไหร่ ค่า N ในการประเมินต้องเท่าไหร่นะครับคราวนี้โดยทั่วๆไปเนี่ยเวลาชุดตรวจที่เข้ามาเนี่ยเรามักจะไปดูว่า sens เท่าไหร่สเปคเท่าไหร่จาก leaflet ของเขา จริงๆเราต้องดู N ด้วยดู N ว่า N มันมากพอหรือเปล่าหนึ่งร้อยขึ้นไป บางทีไปเจอห้ารายสิบรายยี่สิบรายอย่างเงี้ยคือเขาทำออกมา paper สวยหรูหรือรับรองว่าน้ำยาเขาดีแต่มันไม่มี paper ที่ประเมินเป็นเป็นเป็นกลางว่าน้ำยานี้โอเคใช้ได้ไหมนั้นโดยหลักการของของตัวอย่างที่ผมให้มาเนี่ยเขาแนะนำว่าควรให้ใช้ test ที่อะไรครับ ที่หลักการแตกต่างกันหรือแอนติเจนแตกต่างกัน แต่ก็ยังบอกว่าโดยทั่วไปแนะนำให้ใช้ ที พี พี เอ คราวนี้ ที พี พี เอ หรือ ที พี เอส เอ เนี่ยเวลาเราเปิดขวดเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานจำกัดนะใช้งานจำกัดอาจจะ ยี่สิบห้า test หรือ ห้าสิบ test ก็แล้วแต่ แล้วเราเราอาจจะไม่ได้ใช้แบบทุกวันใช้ในการ confirm เป็นเพียงบางราย เพราะนั้นก็จะมี shelf life limit limit อยู่อันหนึ่ง วิธีนี้อาจจะใช้วิธีการส่งต่อ หรือว่าอาจจะรวมรวมรวมกลุ่มโรงพยาบาลใกล้ ๆ กันเนี่ย distribute น้ำยานะแบ่งหรือแบ่งน้ำยาใช้กันนะซึ่งถ้าทำได้ก็ดีนะจะได้ประหยัดด้วยนะครับ ข้อจำกัดของ ที พี เอส เอ หรือ ที พี พี เอ อย่างเดียวคือมันเป็น manual test และใช้เวลาอ่านผลอย่างน้อย สอง ชั่วโมง ก็เลยทำให้เสียเวลานะฮะซึ่งถามว่าปัจจุบันนี้เราต้องการที่จะให้ได้ผล same day result เพื่อจะ same day treatment เนี่ยมันก็จะต้องกินเวลาพอพอสมควร แต่ว่าถ้าว่าเราวางแผนดีๆเนี่ยมันสามารถจะทำได้นะครับนั้นจะโดยให้ฟันธงว่าใช้ไม่ได้หรือเปล่านี่ตอนนี้นโยบายยังไม่ support นะฮะอาจจะต่อไปอาจจะต้องมี study ที่รองรับอีกทีหนึ่งว่าทำ study ออกมา เช่นถ้าเราเริ่มใช้ reverse algorithm แล้วถ้าอยากจะรู้น้ำยา อันนี้ใช้เป็น confirm test หรือเปล่าทำควบคู่กันไปกับ ที พี เอส เอ แล้วได้ data ออกมาของบ้านเรานะอันนั้นก็จะใช้ด้วยความสบายใจ จริงๆ โรงพยาบาลเริ่มเองได้ แต่อาจต้องใช้เวลาหรืองบประมาณหน่อยนะครับ โอเคไหมครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับ แล้วก็อีกอีกคำถาม
ครับ
ครับอีกคำถามนะครับ จาก คุณชยานินนะครับ สอบถามมาว่าทางศูนย์การแพทย์บางรัก มีให้บริการทำ พี ที พี ซี อาร์ เอส ที ไอ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือไม่ครับ
ต้องขอทางบางรักตอบนะ
อ่าถ้าในส่วนของ พี ที ของ พี ซี อาร์ เอ ที ไอ ตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่ได้ทำอะครับ ครับ
ขอบคุณครับ มี ท่านใดมีข้อคำถามที่จะสอบถามท่านอาจารย์เพิ่มเติมไหมครับ
อันนี้อยากจะถามว่า <coughs> เอ่อมาเช้าคุณหมอคุณหมอออมหมอรุษพร mention ไปแล้วนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เรามาดูผลว่า เป็นระบบเป็นยังไงเนี่ยขอให้ดูดูเบื้องหลังด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมเชื่อว่าแลบส่วนใหญ่ทำอยู่แล้วก็คือในเรื่องของการทำ proficiency testing หรือเอ่ออะไร อี คิว เอ นะครับ อันนี้ในบ้านเราก็จะมี provider อยู่คือของกรมวิทย์นะกองทดสอบความชำนาญ พอดีเขาเชิญผมไปเป็นเป็นที่ปรึกษาด้วย ก็ปีหนึ่งจะทำสามรอบ อีกอันนึงก็คือของมหาลัยมหิดลนะฮะ คณะเทคนิคการแพทย์นะครับคณะเทคนิคการแพทย์ แล้วก็นอกนั้นเป็นต่างประเทศนะจากจาก เอ็น อาร์ แอล ของออสเตรเลียอะไรพวกนี้บริษัทเอกชนก็มี เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยก็ควรจะเข้าโปรแกรมนั้นเพื่อจะได้ทดสอบว่าประสิทธิภาพในการทำของเราเป็นอย่างไร แล้วก็ เวลาเราเลือกใช้น้ำยาอะไรเนี่ยเราก็เขียนเป็นอัลกอริทึมของเรานะฮะเขียนเป็นอัลกอริทึมของเราเราใช้ test นี้คืออะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทำเป็น ดับเบิลยู ไอ ให้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ คือคืออย่าไปอิงว่า ลิฟไออะไร leaflet ให้ใช้ทำอย่างนี้ก็ใช้ใช้อย่างนี้เลยไม่ไม่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ คือให้ให้เข้มงวดในแง่ของการทำ พี ที นะย้ำอันนี้เลย เพราะจะช่วยเราได้ค่อนข้างจะมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึง ปิดท้ายนะฮะก็คือต้องยอมรับว่าไม่มี test ใดที่ให้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีเลยนะครับ มันมีข้อยกเว้นทั้ง เอช ไอ วี ทั้งอะไรก็แล้ว แต่แม้แต่ พี ซี อาร์ ก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรให้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีมีความผิดพลาดผลไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมายหรือว่าไม่เป็นไม่สอดคล้องกับ ข้อมูลทางคลินิกนะฮะตรงนี้ต้องหาสาเหตุให้ได้นะฮะไม่ใช่ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำอยู่อย่างนั้นนะลองดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรแน่ๆนะครับ
อาจารย์ครับมีคำถามจากทางช่องแชทเพิ่มอีกสองคำถามครับ ขอเป็นสองคำถามสุดท้ายนะครับ ครับคำถามแรกครับ ที พี เอช เอ วิธี confirm สามารถใช้หลักการ Immunochromatography ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับคนละหลักการ ที พี เอช เอ นะคำว่า A นี่ย่อมาจาก agglutination นะ agglutination agglutination หมายถึงว่าอะไร แอนติเจนต้องเป็น particle คือมีขนาดใหญ่ เราใช้ red cell หรือ gelatin particle มาเคลือบด้วยแอนติเจน คล้ายๆกับการทำอะไร การทำ cross match นะฮะแอนติเจนต้องเป็นเม็ดขนาดเม็ดเลือดแดง ส่วน immunochromatography เนี่ยอาศัยการไหลของตัวแอนติเจนแอนติบอดีมันต้องเป็นสารละลายนะต้องเป็นสารละลาย เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา ที พี เอช เอ มาทำโดยวิธี chromatography เนี่ย red cell มันจะเคลื่อนที่ไปไม่ได้ มันจะเกาะติดอยู่บน membrane นะเป็นปื้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรียกชื่อเนี่ยอย่าไปเรียกผิดถ้าถ้าผมถึงย้ำว่าเวลาเรา บรรยายให้ใครฟังเนี่ยขอให้เข้าใจหลักการพื้นฐานของมันก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจหลักการพื้นฐานเราก็จะสับสนเหมือนเหมือนที่เรียกเรียกกันเนี่ยผมไปบรรยายหลายครั้งแล้วก็จะมีคนถามเลยว่า ที พี เอช เอ strip ที พี เอช เอ strip เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดซึ่งแบบผมเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นคนละหลักการนะไม่ได้ทำไม่ได้นะครับ โอเคครับ
ครับอีกคำถามนะครับ Reverse algorithm เราสามารถใช้ rapid test เป็น first screening หากให้ผล reactive จึงทำ อาร์ พี อาร์ และ ที พี เอช เอ ได้ไหมครับสำหรับโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆครับ
ได้ครับ แต่ว่า ที พี เอช เอ ไอ้ Rapid Test เนี่ยขอให้ดูผลการประเมินก่อนนะฮะอาจจะประเมินอย่างที่ที่เราว่ามาคือ ดับเบิลยู เอช โอ เอ่อ พี คิว หรือเปล่า ดับเบิลยู เอช โอ พี คิว นี่คือเขาทดสอบเบ้าใหญ่ๆ หรือล็อตใหญ่ๆ เพื่อจะ distribute ไปไปหลาย ๆ ประเทศนะครับ อันที่สองก็คือมีผลการประเมินไหม สมมติว่าบริษัทบอกว่าเขามีผลการประเมินจากที่ทำกับกรมวิทย์ ขอหลักฐานเขาเขาจะส่งมาให้เราว่าเขาผ่านเกณฑ์นะ หรือถ้าไม่มีผลการประเมินมี paper รองรับไหม paper ต่างประเทศหรือภายในประเทศก็ได้ สักสอง paper เราจะได้มาดูว่ามันน่าเชื่อถือขนาดไหน แต่ทำยี่สิบรายสามสิบรายนี้ความน่าเชื่อถือมันก็น้อยในเวลาประเมินนะฮะต้องต้องเป็นร้อยรายขึ้นไป positive ร้อยราย negative ร้อยรายนะครับ เพราะนั้นสามารถทำได้ครับ แต่เนื่องจากผมผมได้ยินจากคุณหมอท่านหนึ่งนะลูกศิษย์ผมเองนะฮะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อกันเพราะว่าเขาเคยคุยกับผมว่าอาจารย์รู้ไหมน้ำยา rapid test บ้านเราเนี่ยมันมีเป็นร้อย test หมายถึงน้ำยาต่อ ที พี นะครับคือเข้ามาเนี่ยเยอะมาก แล้วเราไม่มีการประเมิน เพราะนั้นโอกาสใช้เวลาใช้เนี่ยจะไปไปไปเน้นเรื่องราคาอันไหนถูกเราก็ซื้ออันนั้น ซึ่งซึ่งมันจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้เออผมเล่าให้ฟังนะฮะนอกเรื่องนิดนึงย้อนกลับไป ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยเอ่อจะมี test ที่ตรวจหาแอนติบอดีต่อ ที บี ออกมาเยอะมากเลย ตอนนั้นก็จะเอามาใช้ในการช่วยวินิจฉัย ที บี นะครับ ออกมา ยี่สิบสามสิบ ยี่ห้อ sen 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 sensitivity กับ specificity สูงสูง เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปทั้งหมดนั้นเลย จน ดับเบิลยู เอช โอ ทนไม่ไหว ดับเบิลยู เอช โอ เอามาประเมินเองเลยนะฮะทุกยี่ห้อเลยในที่มีขายในโลกนี่มาประเมินเอง ปรากฏว่า sensitivity จากที่รายงานนะโอ้โหผิดไปเลย ประมาณเริ่มตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถึง ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู เอช โอ จึงไม่สนับสนุนให้มีการใช้ test สำหรับ immunoassay สำหรับตรวจหาแอนติบอดีเพื่อวินิจฉัย ที บี จนถึงปัจจุบันนี้จะเห็นว่ากดตัว ที บี เราใช้ พี ซี อาร์ หรือเราใช้ culture เท่านั้นจะไม่มี immunoassay ออกมาเลยนอกจาก test ที่ตรวจหาแอนติเจนเท่านั้นเองนะฮะเพราะนั้นปัจจุบันนี้ test มันหลายๆอย่างพัฒนาขึ้น แต่เราก็ต้องดูด้วยว่ามันเชื่อถือได้แล้วเปล่าโดยโดยโดยการประเมินจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เราจะสรุปก็คือการใช้ได้ครับ แต่ขอให้เลือก test นิดนึงนะครับ การนี้ก็แล้วอีกอันนึงคือทำไมเราประเมินแล้วเราไม่พูดยี่ห้อล่ะว่ายี่ห้ออะไรดีไม่ดี เพราะว่าการประเมินนี้โดยโดยความสมัครใจแล้วมันมีผลทางอะไรอ่ะ เอ่อเหมือนกับไปไป ชี้ว่าอันนั้นดีอันนี้ไม่ดี นะครับ ก็เลยใช้วิธีว่าบอกว่า kit ไหนอันไหน เอ่ออะไรผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ว่า ทางผู้ใช้เนี่ยสามารถจะสอบถามจากบริษัทเขาได้เลยเขาผ่านการประเมินหรือเปล่า นะ โอเคนะครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่าน
ขอบคุณค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับ
อาจารย์ขออีกหนึ่งคำถามได้ไหมครับ ครับ อาจารย์ครับ พอดีว่าเออผมดูเรื่องข้อมูลการระบาดวิทยทางระบาดวิทยาของซิฟิลิสในประเทศอะครับ อาจารย์ ข้อมูลอ่าถ้าจำแนกเป็นตามกลุ่มอายุอะครับ อันดับหนึ่งจะเป็นสิบห้าถึงยี่สิบสี่ปีครับอาจารย์ แต่พออันดับสองเนี่ยที่ผมตกใจคือเป็นกลุ่มหกสิบห้าปีขึ้นไปครับอาจารย์ ซึ่งผมคิดว่าอาจารย์ดอกได้บอกว่า false positive ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับซิฟิลิสแล้วก็ผมคิดว่าใน ในกลุ่มสูงอายุเนี่ยน่าจะมี false positive เยอะอยู่ อาจารย์พอจะมีตัวเลขไหมครับว่าเออมัน false positive ในสูงอายุเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วก็แบบ
ว่า
เออคือตรงนี้แก้ยากมากเลยครับพอพอพอตรวจแลบมาใช่ไหมครับ พอแลบมาเป็น เหมือน วี ดี อาร์ แอล reactive อย่างเงี้ยโรงพยาบาลชุมชนบางทีเขาก็ treat ไปเลยอะไรเงี้ยครับอาจารย์ ซึ่ง ผมแอบงงว่าไม่รู้ว่าผู้สูงอายุที่ตรวจเนี่ย positive จริงหรือ false positive หรือเปล่าหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยครับอาจารย์
สมัยก่อนเนี่ยนะฮะสมัยตั้งแต่สงครามโลกเนี่ย จะมีกลุ่มเนี้ยที่ผู้สูงอายุเนี่ย ติดเชื้อแล้วเข้าสู่ระยะท้ายๆ tertiary หรือว่า late latent เนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ สมัยที่ผมทำงานนี่ก็จะเจอกลุ่มเนี้ยเยอะมาก แต่ตอนหลังมาเนี่ยพอข้อมูลเราเยอะขึ้นว่าเออ เออเราเราเราเจอเราเจอสูงขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย คือในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมันจะเป็นปัญหาต่อการตรวจหลาย ๆ อย่าง เอช ไอ วี ก็เหมือนกันนะผู้สูงอายุแล้วก็จะเจอผลบวกได้ นะบางรายเนี่ยบวกไม่รู้กี่วิธีนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือว่าเวลาที่จะ treat เนี่ยคงต้องดูประวัติ ดูอาการนะฮะดูอาการแล้วก็ดูความเสี่ยงนะฮะคือแลบนี่คงทำได้แค่นี้แต่ว่ามันมันมันให้ผลบวกตามวิธีการแลบนะฮะแต่ว่าสถิติที่ว่ามาเนี่ยต้องไปดูอีกทีว่า เขาเขา report โดยวิธีอะไรบ้าง ว่า non treponemal หรือเปล่า หรือ treponemal หรือเป็น traditional หรือ reverse เนี่ยนะฮะต้องต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่งพอดีตรงนี้ผมไม่ได้ทำเป็นข้อมูลจากห้องระบาดนะครับ ต้องต้องต้องตอบ ลงไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าในกลุ่มกลุ่มกลุ่มอะไรวัยรุ่นเนี่ยสิบสี่ถึงยี่สิบห้าเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะพวกนี้ก็จะไปถ่ายทอดให้อะไรอะ ลูกต่อไปได้ถ้ามีลูกนะฮะแล้วก็ ยิ่งแบบ under educate ด้วยนะฮะก็จะไม่มีการป้องกันที่ดีปัญหามันถึงเกิดอย่างนี้มาตลอดครับ แต่รับรับ
ครับ
ก็ก็แนะนำไว้ฮะเดี๋ยวจะมีโอกาสจะสอบถามให้ ผมเองนี่หกสิบกว่าแล้ว ยังไม่กล้าตรวจเลย <laughs> กลัว false positive นะฮะ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์